สวัสดีครับ ผมชาญยุทธ Channel ครับผม วันนี้มายามตุ่มครับผม 5 มื้อแล้วครับ บ่ได้มายาม งามขึ้นหลายครับ ยามขึ้นมาเบื้องหลังนึงครับผม เน่าครับ นี่ครับ เน่าตุ่มเลยครับ เสียดายเลยครับ ครับ ปลาขาวตัวหนึ่งครับ สองตัว บ่เน่า มันเน่าเบิดครับ เดี๋ยวลงเบิ่งสองตุ่มครับ เบิ่งครับ สิเน่าบ่ สิเข้าบ่ครับ
ผมแม่นปลาขาวล่ะ บ่ได้ดอกปลาน่ะ จะได้ไปจับไปที่เขาดอก ปลาขาวกินตั้งนี่ โอ้ ออกไปเนาะ ได้บ่เนาะ ขอแต่ตกมาน้ำ
ออกตัวนี้ครับ
ปลาคนโลนึงว่ะ ปลาโลนึง ปลาขาวโลนึง เอา มันอยู่ไปเด้อล่ะ มันว่าบ่ถึงเด้อล่ะ มันเคาะไปอยู่ที่ลุงบ่ ว่าซั่น ใส่รอบอยู่นี่ ปลาน้ำไปขาย พวกปลาห้องงูเขาเสียอยู่ โอ้ ไปใส่ได้ของมันหลานน่ะ
หาฟังครับผม
มันบ่คือดอก
ส่งหาไหมครับ
โอ้ย โอ้ยตื่นออกลูก
ครับอีกหลังหนึ่งครับอู้หลังหนึ่งอยู่ครับ
อาบน้ำยาเนาะ อาบน้ำยา
หลังต้นไม้ครับ
มันจะดุ้งธรรมดาเนาะ
เสียดายครับหามือบ่ได้มายามครับ น้ำขึ้นหลายครับ
น้ำมันก็เนาะ โอ้ธรรมดาตัว ทำมา นาไปเนาะ
เดี๋ยวมาใส่เงียใหม่ครับ
แบบนี้ละ คือจะมาจำเจ้า
น้ำลึกอยู่เลยครับ
โอ้ยังได้ปรากฏแล้ว
นะครับลุ้นเบิ่งน้ำกันครับ เขาบ่
ผู้เดียวว่าน้ำบ่ไหลเลยเนี่ย ไหลหนึ่งวันเดียวที่ได้คิดว่า โอ้ยก็บ่ต้องไหลแห้งเนาะ คันน้ำไหลแห้งก็ว่าหาแนวไว้มัดไว้เขาว่า ถ้ามีอะไรมันดีอะเขาว่า โอ้2 โลแล้วเตี้ย ไปรู้กวนเหรอก็มาหันเนาะ ปลาขาวเอาปลาขาวไปให้ คนตามหาปลาขาว คุณต้องเตะนั่นทางแก่ก็รู้ ไม่เพียงว่ากล้าซื้อไอ้ปลากดปลานางน่ะ ที่เอาได้ปลาขาวอย่างเดียวเขานะ นี่แล้วย้ายปลาขาวมาเราก็ขายไปแล้วนะเนาะ ขายเงียบหามองคู่กันวะ
ครับมา เนา
โอ้หายากนี่บางคนเขาบ่มาขายให้คนละดอก
เขาอยู่ครับเขาอยู่
สงวนก็ได้ที่บ้านรัฐกันแล้วว่าอันขายปลาอัน ไปสมมติ5 บาท คนรู้ละ10แต่คนรู้นึง5 บาท
เห็ดเน่าก็มีครับ
แต่นั้นรู้ว่าอัน โอน50 บาทเนี่ยโอ้มันไปซื้อไม่ดีแล้วเพี้ย
ครับผม
เมื่อกัดเขาไว้ที่ได้เลย
พอได้อยู่ครับ
ตัวนี้เขา เจ้าวัดเจ้าก็ยังไอ้เจ้าก็ได้
ไปครับไป
ไม่ใช่
ข้างบนครับ
ไปยังไปซื้อบ้านกันมาโลละ5 บาท 10 บาทมันตาแดงตามันตายก็ได้ มากับหลานเขา เขา แก่ยังภาษาอะไรมา
หามือครับผมบ่ได้มาเบิ่ง
โอ้ย
ครับ เจ้าก็ยกสะดุ้งกันอยู่ครับ
โลก็ อันนี้10 บาทเนาะ โอ้โอ้โอ้เจ็ดดอก
พอได้อยู่ครับ
แต่ว่าเราใช้เราอยู่ บ่ได้เลยเยอะเลยจังตัวได้บ่เศร้าน่ะ เอาครับเอามาสิมัน
ครับเดี๋ยว
ไปว่าไปไหน ไปจะสู่เนี่ยพระรามไปย่างไปสิ แล้วก็ผมไม่ได้แวะมาหาเขาอยู่ด้วย เอาปลาไปกินด้วย อันนี้พวกกล้าแวะแล้ว ไปเลยกับหลาน ไหลอยู่หังปลาไหลแห้งแล้วก็ดีดีดี อยู่แล้วมันไม่ดีสุดอ่ะ
เน่าครับตัวนี้
แล้วเราไปไม่อยู่น้ำกิน
เสียดายครับ เต็มเลยครับ
อยากเห็นมันมาแล้วก็
เน่าครับตัวนี้
มันยังจะโตบ่ละหำ
เหลืออยู่ครับบ่หลาย
อ๋อก็ได้ไปกิน โอ้จะหาวิ่งคุณเนาะ
ครับพอได้ปิ้งอะ ต้มเน่ากับเน่า
เออธรรมดา เจ้าเนี่ยหำเสีย
ครับ
เขาไปกินดอกปลาขาวบ่อยากหรอก ดอกมือไม่อยากเลยนะ
ผมบ่ค่อยมีเวลามาบ่มีเวลามาเลย
แล้วแค่เวลาเห็นมาด้วยกัน
ครับ
มันบ่บอกกูยามทางเลยล่ะ
<laughs>
ยามต้มเนี่ยผมยังบ่ว่าอยู่
ว่าบ่มีห้ามบ่คือเก่าตัว
บ่มีหัวอาหารใจว่าติ
เออ
พอได้ปิ้งครับ
โคตรแล้วเลย
ไว้ อันนี้พวกคนนี้ก็ไม่ใช่เนาะ
ก็ของมาค่อยเขาไม่ใส่ตัว
มันยังใส่ตัวละตุ้มอ่ะ ทางวัดมาโคกอ่ะ
เราเชียงให้เขาละเนาะ
โอ้ยโว้แข่งจะลงเชียงในน้ำแท้ๆไม่เอาเนาะ
เออ ยังบ่เห็นว่าติ
โว้ยังก็ไปเชียงในป่าเนาะ
ยังบ่เห็นว่าติ
ตัวหน่อยปล่อยครับ ตัวน้อย
หาผู้นั้นเอาผู้นี้เอาอยู่ติ
เรียกว่าข่อยว่าลงหมองลงเสียบุ
หน่อย
ไปน้ำหาเอาอยู่มาหา
ว่าน้ำไปฮอดห้อมขี้หมูบ่เห็นว่าซั่นบ่ว่า
เอาไปใช้ฮอดพุ่นเดี๋ยวว่าซั่น
แล้วไม่ ว่าฟังว่า น้ำไปฮอด
ว่าคนเอาไปที่เนาะ
ขี้หมูซั่น
เหลือ
โอ้ยว่า
บ่หลายครับผม
ว่าไปเป็นน้าเขาก็เอาเขาขึ้นมาให้เขาแหละคือพ่อรอไว้อยู่
เหลือจากเน่า
มันใช่มองนี่กันลูกก็เห็นกันตัว
เน่า
ลงมองไปใช่ใช่บุ
เหลืออยู่สองตัวครับ
เชื่อกันหลงนาไม่ดอกคนกินเราก็ ลงนาลงหลังที่ละ
พอได้ปิ้งครับผม
ว่าเพิ่งลงอยู่ก็ได้ยัดตัว
เหลือจากเน่าครับ
อ่านกับยายสองคนเนาะ
นี่ครับผม
คัน
พอได้ปิ้งอยู่ครับขาว
ว่าเราเชื่ออยู่ย้ายทำก็ว่าไม่เห็น เราคือบ่เห็นเอาคนนะแต่ดอก
ผม จะใส่เหยื่อ
ถ้าทำเราก็ว่าบ่เห็นนะข่อยเอา
ไว้ไหมครับ
ไปถามมักไหมบอกไหมว่า มองเราใส่สะดุ้งแล้วว่าซั่น เอาว่าแม่นบ่คันใส่งานเราว่าสิบ่เห็นสะดุ้ง บ่ปกคออยู่หั่นนี่
น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ
บอกแล้วว่าเอา
นี่ใส่ไว้จาก
เนาะ บอกไม่
ห้าหลังครับ เฮ็ดมาเพิ่มสองครับ
เอาเลยบอกก็บอกไม่เนาะเอาใส่ยังก้นถุงก็เจ้าแม่จังดอก ไอ้ตัวคำนั้นหังเราน่ะคำนั้นกู สิแยกไว้ขาลงกล้วยเลยดอก
ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ